ไว้อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูจากจอภาพกันกันแล้วกันนะคะในเรื่องราวของบทร้องเล่นที่มีคุณค่านะคะบทร้องเล่นที่มีคุณค่านะคะนักเรียนก็คงจะทราบไปแล้วว่าบทร้องเล่นนั้นมีมากมายนะคะก่อนอื่นนะคะก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าบทร้องเล่นนะคะ ก่อนอื่นบทร้องเล่นที่เรา รู้จักกันก็คืออะไรเอ่ยบทร้องเล่นคืออะไรคะ บทร้องเล่นคืออะไรใครทราบบ้าง บทร้องเล่นคืออะไรครับ คุณครูเพิ่งอธิบายเมื่อสักครู่นี้เองนะคะบทร้องเล่นก็คือ บทร้อง นะคะบทร้องที่ใช้ ขับร้องประกอบการละเล่น เข้าใจไหมคะ คะ บทร้องเล่นก็คือการละเล่นแล้วก็มีบทร้องประกอบให้บทร้องเล่นนั้นมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน คะ มีมีมีการร้องเช่นนักเรียน ได้ เล่นกันไปบ้างแล้วนะคะอย่างเลลีข้าวสารก็เป็นการละเล่นที่มีบทร้องเล่น นะคะแม่งูก็มี เป็นบทร้องเล่นนะคะมีการเล่นด้วยนะคะทีนี้มาดูค่ะ บทร้องเล่นแต่ละท้องถิ่น ค่ะ ซึ่งเป็นไงคะบางบางท้องถิ่นนั้นมีบทร้องเล่นไม่เหมือนกัน การละเล่นนั้นเหมือนกัน แต่ว่าบทร้องบทร้องอาจจะเพี้ยนกันไปบ้างเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตามคำคำพูดแต่ละท้องถิ่นนะคะบทร้องเล่น ค่ะทีนี้บทร้องเล่นแต่ละท้องถิ่นนั้นจะมีบทร้องเล่นซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนั้นๆนะคะอย่างอำเภอหัวหินนั้นก็จะมีบทร้องเล่น นะคะ บทร้องแล้วก็อย่าง บทร้องเล่นเช่นผีพุ่งใต้นะคะอันนี้ผีพุ่งใต้ก็คือจะมี ร้องอันนั้นมีผีพุ่งใต้กับสำหรับอำเภอหัวหินก็คือช่วงนั้นนะคะ มีพระเจ้าแผ่นดินเสด็จมาประทับพักแรมที่พระราชวังไกลกังวลนะคะชาวบ้านที่อยู่ไกลๆอย่างป่าละอูนะคะ ก็อยากจะมาเข้าเฝ้าก็ก็ถือใต้กันมาเวลากลับใช่ไหมคะเวลากลับมันมืดก็ต้องถือใต้แล้ววิ่งกันไปแล้วก็บอกเฮลาโลซาลาพาเฮโลเฮลาซาลาพาเฮโล นะคะก็ร้องกันไปเพื่อจะให้จุดจุดไฟนะใช่ไหมคะจุดใต้วิ่งไปเพื่อไม่ให้กลัวนั่นเองอันนี้ก็คือบทร้องเล่นซึ่งเกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่นเป็นคือภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนั้นๆค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันบ้างนะคะฉะนั้นตอนนี้นะคะเรามา ทำกิจกรรมก่อนที่จะเรียนกันดีกว่านะคะหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ เขียนไทยกันให้เก่งเอ่ยนะคะ นะคะเขียนไทยกันให้เก่งเอ่ยเขียนคำวันละนิดนะคะวันละคำนักเรียนก็จะได้จำคำเหล่านี้ นะจำคำเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ น้องอึ่งนะคะน้องอึ่งก็หยิบสมุดขึ้นมาเรียนด้วยนะคะ คะ น้องอึ่งไม่พูดแต่ว่าต้องหยิบสมุดขึ้นมาเรียนด้วยนะคะ เด็กชายปิยวัฒน์หยิบสมุดขึ้นมานะคะ เขียนไทยให้เก่งเอ่ยลงวันที่ให้เรียบร้อย นะคะทราบว่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะลงวันที่เรียบร้อยแล้วนะคะฉะนั้นนะคะ ดูคำสั่งก่อน วัน วันนี้มีการเขียนไทยตามคำบอกนะคะตามคำบอกเป็นอะไรนะ คะเขียนไทยตามคำบอกเขียนตามคำบอกอักษรสลับที่คะ อักอะไรคะ อ่าขอโทษค่ะเดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะคะ อักษรสลับที่นะคะ อ่าขอบ นะแสดงว่านักเรียนดูคุณครูว่าคุณครูตรวจแล้วนะยังพลาดได้เลยนะคะ อ่ะ อักษรสลับที่นะคะอักษรสลับที่ คำว่าอักษรสลับที่นั้นหมายถึง คะอักษรสลับที่นั้นก็หมายถึง อะไรเอ่ย การที่คุณครูจะมีตัวพยัญชนะสระ นะคะมีตัวพยัญชนะสระมาให้แล้วก็นักเรียนก็ต้อง เขียนตามที่คุณครูบอกเข้าใจไหมคะอ่ามาดูค่ะฝึกสมอง ฝึกปัญญานะคะฝึกการคิดใครที่อ่านหนังสือเป็นประจำแล้วก็จะทำได้นะคะเอาข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เป็นอักษรสลับที่นะคะอักษรสลับที่ ข้อหนึ่งคำว่า อะไรดีนะ อะไรดีนะ ข้อหนึ่งคำว่าเทศกาล เทศกาลครูบอกบอกตามคำบอกนะคะเทศกาลนักเรียนจะได้ นำคำเหล่านี้นะคะมาเขียนให้ถูกต้อง คำว่าเทศกาลค่ะเทศกาลเขียนว่าอย่างไรเทศกาล คะ คุณครูบอกคำบอกแล้วไม่ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เทศกาล ค่ะเทศกาลค่ะ ข้อหนึ่งผ่านหรือยังคะ ผ่านหรือยังคะ อ่าข้อหนึ่งเทศกาลนะคะยังไม่เฉลยนะ นักเรียนดูเพื่อนข้างเคียงด้วยนะคะ ว่าเพื่อนข้างเคียงนั้นเขาเขียนแล้วหรือยังคะ ความซื่อสัตย์นะคะเป็นสมบัติของตนเราเอง คะใคร ไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วคนอื่นล่ะคะจะซื่อสัตย์หรือเปล่านะ คะเขียนเสร็จแล้วยังครับ นักเรียนชายเสร็จแล้วยังครับเสร็จแล้วค่ะนะคะข้อสอง ข้อสองเอ๊ะข้อสองนี้มีกอไก่ มีนอหนูมีสระอูมีสอเสือ มีนอหนู มีสระอา
สนาน
คำนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ
สนาน
เพราะอะไรคะ
สนุกสนาน
เอาคำที่สองคำว่า นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นอะไรคะช่วยกันคิดออกคำที่สองคำว่าสนุกสนาน คะสนุกสนานคำที่สองคำว่าสนุกสนานคำเหล่านี้เป็นคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ คำเหล่านี้นะคะเราใช้ในชีวิตประจำวันของเราเขียนแล้วนะคะก็ต้องฝึกจดจำเอาไว้ด้วยนะคะว่าคำนี้สะกดอย่างไรเขียนอย่างไรนะคะนักเรียนจะได้เป็นผู้ที่อ่านหนังสือได้คล่องแล้วก็เขียนหนังสือได้ถูกต้องวางตัวพยัญชนะสระให้ถูกที่นะคะ คำที่สองผ่านได้ยังคะเด็กๆผ่านได้แล้วนะคะต้นทางและปลายทางนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ คำที่สาม คำที่สามคำว่า มีมอม้า มีมีตัวอะไรคะ อะไรเอ่ย
ปัญญา
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรคะ คำที่สามอ่า ช่วยเรียงหน่อยนะคะช่วยเรียงมาให้มันถูกต้องก็แล้วกันนะคะมีอะไรนะ สะกดว่าอย่างไรนะคุณครูพยายามใส่สระ นะคะใส่สระ ให้อยู่บนตัวพยัญชนะหรืออยู่ข้างใต้พยัญชนะนักเรียนจะได้ไม่ต้องจำสับสนค่ะอันนี้ทำให้นักเรียนคิดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมคำที่สามคำว่า ภูมิปัญญา ภูมิปัญญาเขียนอย่างไร ลงมือเขียนค่ะ ภูมิปัญญา ภูมิปัญญาเขียนอย่างไรลงมือเขียนนะคะ ให้เวลา คิดเวลาเขียนในการสลับที่กันค่ะ ไม่ต้องเปิดดูสิคะไม่ต้องเปิดดู เคยเขียนไปแล้วอย่าเปิดดูสิคะถ้าเปิดไปดูถ้าเปิดนักเรียนเปิดไปดูเป็นไงคะก็ไม่เก่งอะสิ คะไม่ต้องเปิดดูนะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะคุณครูข้ามนะเพราะผ่านผ่านไปได้ยังคะ ผ่านได้แล้ว ข้อที่สี่คำว่า เอออันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย
ทบทวน
เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
ข้อที่ห้าเร็วจัง
ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ค่ะ อะไรเอ่ย ข้อที่สี่คืออะไรเอ่ย ข้อที่สี่น่าจะเป็นคำว่า บทร้องเก่งจังเลยนะคะบทร้องลงมือเขียนค่ะบทร้อง
อบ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  เสียงกบฟังแต่ไกล ไปไปเราไป โดดไปให้เหมือนอย่างกบ โดดลงสู่เมื่อเห็นศัตรู เมื่อบอลตกมันร้องอบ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 ไปทั่วท้องนา
ได้ไหมคะข้อสี่ได้ไหมคะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า นะคะข้อที่ห้า อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ประโยชน์
ข้อที่ห้าอะไรเอ่ย ประโยชน์ ค่ะ ประโยชน์ข้อที่ห้าประโยชน์ ประโยชน์ ข้อที่ห้าคำว่าประโยชน์ ให้เวลานักเรียนคิดอีกนิดนึง เรียบร้อยยังคะนักเรียนคะเอาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตรวจคำเขียนไทยกันดีกว่านะคะอักษรสลับที่ นะคะ เขียนครบห้าคำหรือยังคะเด็กๆครบแล้วนะคะคำที่หนึ่ง ฝึกสมองกันแล้วนะคะ
เทศกาล
คำที่หนึ่งคำว่าอะไรนะ
เทศกาล
เทศกาลตัวอะไรจะมาเป็นตัวที่หนึ่ง สระอะไรคะสระเอ ต่อไปตัวที่สอง ตัวที่สาม ต่อไปค่ะ อ่านว่า เทศกาลนะคะอักษรสลับที่เห็นไหมคะสลับไปสลับมาเป็นคำว่าเทศกาล คำที่สอง ใครผิดมีไหมคะ ผิดแก้ไขเลยนะ มีใครผิดไหมคะนักเรียน ไม่มีนะคะ อ้าวข้อที่สอง ข้อที่สองแล้วนะคะคำว่า อะไรนะอะไรนะอะไรนะ นะคะ สนุกสนานนะคะสนุกสนาน มีตัวอะไรขึ้นมาก่อนคะ สอเสือ นอหนูสาระอุ กอไก่ สอเสือ สาระ สาระอาและตัวสะกดคือตัว นอหนูนะคะ สนุกสนานนะคะ คำที่สาม คำที่สามปิยวัฒน์คำที่สาม คำว่าอะไรคะ อ่ะอ่ะดูค่ะ เอามาดูตัวไหนมาก่อนคะตัวไหนจะมาก่อนเป็นอันดับที่หนึ่ง พอสำเภาสาระอูตัวต่อไป ตัวไหนคะอ้าวตัวนี้ดึงมามอม้าสาระอิต่อไปค่ะตัวไหนคะปอปออะไรคะปอปลา ตัวอะไรคะยอหญิง ยอหญิงสาระอา ภูมิปัญญา นะคะ เป็นไงคะง่ายไหมคะง่ายนะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ตัวอะไรมาก่อนคะบอใบไม้ ทอทหาร รอเรือ ออ่างงองูวรรณยุกต์โทบทร้อง ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า คำว่าอะไรคะ ประโยชน์มีตัวอะไรบ้างคะ ปอปลา รอเรือ สระอะ สระโอ ยอยักษ์ชอช้าง ไม้ทันตคาตนะคะประโยชน์มีใครเขียนไม่ครบมีไหมคะ มีไหมคะใครเขียนไม่ครบ เออไม่มีนะคะเอาละค่ะตอนนี้นักเรียนวางสมุดไว้ก่อนค่ะวางสมุดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามา เรียนรู้ในเรื่องราวของบทร้องเล่นนะคะเอามาเรียนต่อเลยนะคะ ทีนี้มาดูกันนักเรียนคะ บทร้องเล่นนะคะ บทร้องเล่นจะ